สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งกับภารกิจ Fit and Firm ส่งท้ายปีเก่าก้าวสู่ปีใหม่สดใสสุขภาพดีกันนะคะ วันนี้ดิฉันมาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขาพระราม 4 ค่ะ ได้รับความอนุเคราะห์ให้มา ถ่ายทำรายการในห้างแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ พบกับโค้ชเอิร์ธรุ่งฉัตร อำนวย ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเราสมาชิกผู้พิชิตภารกิจรวมถึงโค้ชก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับพี่หนิงครับ
ค่ะ วันนี้ที่มาอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย วันนี้โค้ชเอิร์ธจะมาแนะนำอะไร
ก็คือเราเลยเห็นว่าส่วนหนึ่งนะครับในการดูแลสุขภาพคือการทำอาหาร อันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยการที่เราจะออกไปซื้ออาหารนอกบ้านรับประทานอย่างเดียวเนี่ยมันจะค่อนข้างยากในการดูแลสุขภาพใช่ไหมครับเพราะว่าเราคุมไม่ได้ว่าจะให้แม่ครัว
ค่ะ กิเลสมันเยอะนู่นก็น่ากินนี่ก็น่ากินไปหมด
ด้วย หรือจะไปจุกจิกคนทำว่าให้ใส่อันนั้นเท่านี้ใส่น้ำมันเท่านี้บอกไม่ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีเวลาเนี่ยในการทำอาหารเนี่ยการเลือกวัตถุดิบเป็นเรื่องสำคัญมากคือถ้าเราสามารถสรรหาของที่ดีต่อสุขภาพได้แล้วเนี่ยในการทำอาหารสุขภาพจะง่ายขึ้นเยอะเลยดังนั้นวันนี้เลยจะพามาช้อปปิ้งมาแนะนำง่ายๆว่าในการเลือกซื้ออาหารสดในการเอากลับไปทำอาหารที่บ้านไม่ว่าจะรับประทานเองหรือว่าให้คนในครอบครัวเนี่ยควรเลือกอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แล้วก็มีทริคในการ
ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีทั้งของสดของแห้ง เดี๋ยวเราจะเอาส่วนที่เป็น
ใช่ ของสดก่อน
วัตถุดิบหลักๆก็แล้วกันนะคะที่แต่ละบ้านต้องช็อปกันทุกวัน
ใช่ครับก็คือ ต้องใช้เนื้อสัตว์ผักเครื่องปรุงน้ำมันต่างๆว่าจะต้องเลือกอย่างไรหรืออาหารสำเร็จรูปกระป๋องบางชนิดเนี่ยเราจะมีวิธีการดูแล้วก็เลือกอย่างไรให้อย่างน้อยดีต่อสุขภาพ มากที่สุด
ค่ะ
ครับโอเค
เอาละค่ะ ได้ฟังโจทย์แล้วก็วัตถุประสงค์ของรายการที่เรามาที่ Tesco Lotus สาขาพระราม 4 ในวันนี้กับโค้ชเอิร์ธไปแล้วนะคะ ตามโค้ชเอิร์ธไปพบกับผู้พิชิตภารกิจกันเลยค่ะ
ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอิร์ธจะ พาพี่ๆมาพบกับการช้อปปิ้งเชื่อว่า พี่ๆหลายๆคนเนี่ยต้องมี part ที่ต้องไปทำกับข้าวที่บ้านทำอาหารให้คนที่บ้านหรือว่าทำให้ตัวเองทานด้วยดังนั้นเนี่ยการช้อปปิ้งก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพเลยก็ว่าได้เพราะว่าถ้าเลือกซื้อของที่ถูกต้องแล้วแล้วก็เลือกใช้ของที่ถูกประเภทเนี่ยการทำอาหารเพื่อสุขภาพมันก็จะง่ายขึ้นนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งทั้งของสดเครื่องปรุงและเดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยจะพาไปในโซนของอาหารสำเร็จรูปหรือว่าพวกเบเกอรี่ด้วยว่าเลือกหาอย่างไรให้นำไปปรุงประกอบที่บ้านเราได้อาหารที่สุขภาพที่ง่ายแล้วก็ราคาสมน้ำสมเนื้อนะครับไม่แพงมากจนเกินไปนะครับเดี๋ยวก็ยังไงก็เดี๋ยววันนี้เอิร์ธไปเป็นไกด์พาพี่ๆทัวร์เองนะครับเชิญเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่โซนของอาหารสดประเภทเนื้อสัตว์แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพามาดูว่าวิธีการเลือกเนื้อสัตว์แต่ละส่วนเวลาไปทำอาหารเนี่ยควรจะเลือกส่วนไหนเป็นอย่างแรกๆแล้วก็ถ้า อาหารบางอย่างที่แบบว่าที่บอกว่าเคยบอกว่าห้ามทานเนี่ยถ้าจะทานเนี่ยมันควรทานได้ประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยเดี๋ยวพามาดูกันเลยว่าส่วนใหญ่จะควรเลือกแบบไหนเดี๋ยวเริ่มที่อาหารทะเลก่อนก็ได้นะครับน่าจะเป็นกลุ่มแรกที่เอิร์ธเคยแนะนำไปช่วงแรกๆเลยก็คือเป็นพวกเลือกเนื้อปลาหรืออาหารทะเลที่จริงๆนะมันเป็นอาหารที่ค่อนข้างไขมันต่ำด้วยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้เนี่ยหลายหลายท่านคงเคยได้ยินมาว่าอาหารทะเลอันนี้ทุกคนเคยได้ยินแน่ว่าอาหารทะเลเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงถูกไหมครับแต่ว่าจากงานวิจัยล่าสุดนะครับในปี 2016 ต้นปีเนี่ยเราพบว่าคอเลสเตอรอลในอาหารคราวนี้คอเลสเตอรอลมี2ส่วนคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดที่เราไปเจาะเลือดตามโรงพยาบาลตรวจเนี่ยอันนั้นคือร่างกายเราสร้างขึ้นด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่สัมพันธ์กับคอเลสเตอรอลในอาหารแปลว่าถ้าอาหารที่มีคอเลสเตอรอลเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้น แต่การพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าจะให้ทานอาหารทะเลแบบไม่บันยะบันยังหรือไปทานบุฟเฟ่อาหารทะเลแค่จะบอกว่าอาหารทะเลทานได้เป็นแหล่งอาหารที่ดีของโปรตีนแล้วก็ไอโอดีน ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับแต่ว่าวิธีการปรุงประกอบอันนี้สำคัญกว่าเพราะเราพบว่าร่างกายของเราจะสร้าง LDL คอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีครับที่เวลาไปเจาะเลือดเนี่ยจากไขมันเลวเช่นไขมันอิ่มตัวไขมันจากสัตว์หรือว่าพวกไขมันแปรรูปเช่นพวกมาการีนหรือว่าเนยขาวต่างๆอันนี้เนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นให้ตับผลิตคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีคราวนี้เราอยู่ใกล้สุดเราลองพูดเลยละกันปลาเนี่ยว่าราคามันถูกสุดก็คือปลา Pangasius dory ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าดูสายพันธุ์เนี่ยมันสายพันธุ์เดียวกับปลาช่อน ปลาสวายผสมกันคราวนั้นเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะมีปริมาณไขมันเยอะนิดนึงเมื่อเทียบกับปลาอื่นๆดังนั้นเนี่ยถามว่าทานได้ไหมก็ทานได้แต่ไม่แนะนำให้ทานเป็นประจำหมายถึงว่าถ้าจะทานปลานึกถึงดอลลี่เป็นอันดับแรกอันนี้ก็ไม่เชียร์เท่าไหร่เปลี่ยนบ้างนะครับปลาน้ำจืดก็ได้ปลาน้ำเค็มก็ได้โอเมก้า3มีทั้งในปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็มนะครับอันนี้ไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องเป็นปลาทะเลน้ำลึกเท่านั้นปลาทุกชนิดมีโอเมก้า3 ต่อมาก็จะเป็นเนื้อสัตว์ที่หลายๆบ้านทุกคนน่าจะคุ้นชินกันว่าจะเป็นไก่หรือว่า ข้างหลังก็จะเป็นหมูนะครับคราวนี้ไก่มันจะมีหลายส่วนมากถูกไหมครับ
เท้านาง
ส่วนที่ชอบส่วนใหญ่จะเป็นส่วนไหนครับ
ถ้ามาต้มยำอ่ะอันนี้สามี
อ๋อแล้วส่วนอื่นล่ะครับส่วนอื่น
ส่วนอื่น
สะโพกเนื้อมันจะนุ่มกว่าน่องใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ต้องบอกว่าเรียงลำดับแล้วกันนะครับถ้าเนื้อไก่เอาหนังตัดไปก่อนนะครับ
ชอบหนัง เอาหนังไม่เอา
อันหนึ่งไก่เนี่ยพยายามลอกหนังออกก่อนง่ายๆเลยนะครับอันดับที่2คือว่าเนื้อสัตว์เรียงเลยละกันก็คืออกสันใน
สันใน
ค่อนไขมันจะต่ำหน่อย นะครับ
เอ่อ
ถ้า
น่องติดสะโพก
ใช่ ต่างกันครับสันในจะเลาะส่วนที่ในสุดของอกอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คือแต่ว่าไขมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ถ้าเลือกทานไก่เนี่ยเอาสองส่วนนี้มาก่อนก็จะดีกว่า
แล้วเราไม่ได้ทานหนังมันจะมีไขมันเหรอคะในเนื้อมันอะเนื้อ
มีแต่น้อยครับ
อ๋อ
คือเหมือนคนเราอะครับในลายกล้ามเนื้อไขมันจะแทรกบางๆอยู่แล้วแต่ในไก่ไขมันแทรกมันจะน้อยกว่าหมู อย่างนี้ละกันและในเนื้ออกกับเนื้อสันในไขมันแทรกน้อยที่สุดแต่สั่งเอาง่ายๆครับเนื้อสัตว์อะไรก็ตามที่สุกแล้วแห้ง
สุกแล้วแห้ง
ง่ายเนี่ยอันนี้ไขมันจะต่ำปีกกับสะโพกหรือน่องเนี่ยนานๆทานได้ไม่เป็นไร อันนี้เรียงตามความลำดับความสำคัญนะครับว่า ถ้าแบบ คิดอะไรไม่ออก อกบ้างสันในก่อนเลือกมาก่อนแล้วก็ใช่แล้วก็
เอาหนังออกให้ลูก
เอาอกก่อนใจเย็นครับถ้าอกติดหนังก็พยายามลอกหนังออกนิดนึงถึงแม้หนังไก่จะอร่อยว่าเอาไปทอดให้กรอบก็ตามนะครับแต่ไขมันก็ยังเยอะอยู่ดี
เอาหนังออกให้ลูก
อันนี้จะเป็นโซนสุดท้ายของเนื้อสัตว์แล้วนะครับเชื่อว่าทุกๆบ้านน่าจะซื้อติดบ้านกันแล้วก็ทานกันเป็นประจำเลยก็คือเนื้อของเนื้อหมูนั่นเองนะครับคราวนี้เนื้อหมูเนี่ยมันมีหลายส่วนมากอย่างที่เห็นตรงหน้านี้นะครับว่ามันจะมีทั้งสันในหมูสับหรือแม้กระทั่งเครื่องในต่างๆคราวนี้เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือว่า ถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยอย่างน่าจะรู้เลยว่าสามชั้นหรือว่าพวกหนังหมูเนี่ยอาจจะอยากตัดออกไปก่อน ไขมันค่อนข้างสูงในปริมาณที่เท่ากันนะครับคราวนี้เนื้อสัตว์ที่จะแนะนำเลยก็คือว่าระดับตั้งแต่สันนอกขึ้นไปถึงสันในเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างลีนคือไขมันค่อนข้างต่ำหน่อย นี่ใช้ได้นะครับหรือว่า จริงๆถ้าเป็นหมูสับหมูบดเองเนี่ยพยายามเลือกนิดนึงคือต้องบอกว่าอันนี้แล้วแต่ที่ด้วยนะครับว่าแต่ละที่เนี่ยมีการเติมไขมันในขณะบดเนื้อสัตว์เยอะขนาดไหนสังเกตง่ายๆดูที่สีของเนื้อสัตว์นะครับถ้าสีมันอ่อนมากแสดงว่าไขมันมันค่อนข้างเยอะถ้ามันเข้มหน่อยก็โอเคถือว่าไขมันมันก็
น้อยลง
น้อยลงหรือว่าจะซื้อหมูสันนอกไปสับเองอันนี้ดีสุดเลยเพราะเราเลือกส่วนเองได้ ใช่นะครับแล้วเราจะใส่อะไรเข้าไปให้มันนิ่มวุ้นเส้นต่างๆให้มันนิ่มขึ้นใช้ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราเลือกได้เลยว่าไขมันมากหรือน้อยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็น สามชั้นสไลด์ก็อารมณ์เบคอนนะครับไขมันมันก็จะเห็นเป็นลายขาวๆเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อซื้อเนื้อสัตว์กลับไปเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าวิธีการปรุงประกอบอันนี้สำคัญที่สุดนะครับพวกประเภททอดแบบน้ำมันท่วมหมูกรอบหรือว่าเอาไปทอด แดดเดียวทอดเยอะๆเนี่ยหรือชุบแป้งทอดเนี่ยน้ำมันแล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆมันจะเยอะนิดนึงคือต่อให้เราเอาสันในไปชุบแป้งทอดเนี่ยก็ทำให้อ้วนได้เหมือนกันดังนั้นเลือกเนื้อสัตว์ถูกต้องแล้ววิธีการปรุงประกอบก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวโซนถัดไปจะพาไปดูเรื่องของน้ำมันว่าเมื่อเอาเนื้อสัตว์ไปแล้วจะใช้น้ำมันปรุงประกอบอย่างไรให้ทั้งปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนของน้ำมันนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบ หลักเหมือนกันในการปรุงประกอบอาหารนะครับคราวนี้น้ำมันมันมีหลายประเภทมากถ้าเรามาห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันจะทั้งแผงเลยคราวนี้เราจะมาดูว่าน้ำมันแต่ละชนิดควรจะเลือกใช้อย่างไรนะครับแบ่งง่ายๆแล้วกันว่าอาหารที่ทำที่บ้านน่าจะมีแบบทอดกับผัด ถูกไหมครับคราวนี้น้ำมันเนี่ยอันดับแรกที่เราควร รู้ไว้เลยก็คือว่าน้ำมันยังไงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรก็ตามเนี่ยให้พลังงานเท่ากันพูดง่ายๆว่าทานมากๆก็ทำให้อ้วนได้เหมือนกันแต่คราวนี้ลำดับถัดมาที่เราควรจะดูต่อก็คือว่าน้ำมันแต่ละชนิดเนี่ยคุณสมบัติทนความร้อนเนี่ยมันแตกต่างกันถามว่าการทนความร้อนที่แตกต่างกันมันทำให้เกิดผลยังไงกับร่างกายก็คือว่าถ้าเป็นเมนูที่เราใช้ไฟแรงแล้วเราใช้น้ำมันที่อุณหภูมิทนความร้อนได้ต่ำเนี่ยมันจะเกิดการเสื่อมสภาพและเกิดสารก่อมะเร็งขึ้นอันนี้ก็จะเป็น topic ถัด อีก topic หนึ่งที่น่าสนใจมากกว่าเรื่องของความอ้วนอย่างเดียวนะครับคราวนี้น้ำมันเนี่ยแบ่งง่ายๆเลยละกันไขมันมันมี2แบบคือแบบอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวถูกไหมครับอันนี้ได้ยินกันมานานแล้วคราวนี้ไขมันอิ่มตัวเนี่ยง่ายๆเลยคือมันจะมีหลักๆก็เป็นไขมันจากสัตว์ ทุกชนิด ยกเว้นปลาไว้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไขมันที่มาจากปาล์มไขมันที่มาจากมะพร้าวเนยที่อยู่ในนมวัวก็นับว่าเป็นไขมันอิ่มตัวเหมือนกัน ข้อดีของเขาคือว่าไขมันอิ่มตัวประเภทนี้เนี่ยเขาจะทนความร้อนได้ดีที่สุดหมายถึงว่า จุดเกิดควันหรือว่าจุดเสื่อมสภาพมันจะสูงกว่าทนความร้อนได้ดีกว่าดังนั้นน้ำมันประเภทนี้เนี่ยจะเชียร์ให้เอาไปทำอาหารทอด คือถ้าอารมณ์ดีหมายถึงว่าเดือนนี้ยังไม่ได้ทานของทอดเลยอยากจะทอดหมูกินเองที่บ้านเนี่ย สักมื้อนึงเนี่ยก็อยากให้เลือกใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะครับเพราะว่ามันจะ healthy แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะคือยังไงของทอดเนี่ยมันไม่ค่อย healthy อยู่แล้วแต่ว่าไม่อยากให้เกิดสารก่อมะเร็งในน้ำมันมากเกินไปนะครับดังนั้นก็น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยเอาไปทอดเนี่ยจะดีกว่าส่วนน้ำมันตั้งแต่ถั่วเหลืองนะครับน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันน้ำมันรำข้าวต่างๆเนี่ยก็จะแนะนำให้เอาไปผัดมากกว่าเพราะว่าเขาไม่ค่อยทนความร้อนมากถ้าเอาน้ำมันประเภทนี้เนี่ยไป ทอดเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัว มันจะเกิดการเสื่อมสภาพเป็นสารก่อมะเร็งได้ค่อนข้างง่ายกว่าสังเกตง่ายๆเวลาตั้งกระทะครับแล้วถ้ามันเห็นเปลวควันเนี่ย นั่นคือเริ่มน้ำมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วยิ่งเกิดควันมากแสดงว่าน้ำมันมันยิ่งเสื่อมสภาพมาก ถึงแม้ว่าเราเคยได้ยินว่าแต่ทอดไข่เจียวเราต้องตั้งกระทะให้ควันแล้วค่อยใส่เข้าไปคือร้อนเนี่ยพอเริ่มเห็นนิดๆเนี่ยใส่ได้เลยอย่ารอให้มันตลบ ถ้าสมมุติว่าเผลอน้ำมันไหม้แล้วเนี่ยหมายถึงว่า น้ำมันมันเกิดควันเยอะแล้วเนี่ยเชียร์ให้เททิ้งแล้วก็ตั้งกระทะใหม่อันนี้น่าจะดีกว่านะครับไม่ต้องเสียดายน้ำมันเราไม่ได้ใส่เยอะอยู่แล้วนะครับคราวนี้ข้อแตกต่างระหว่างไขมันอิ่มตัวกับไขมันไม่อิ่มตัวก็คือว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ย เขาเกิดคราบในหลอดเลือดได้ง่ายกว่าอันนี้พูดง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยโอกาสที่เขาจะกลายเป็นไขมันไปอุดตันในเส้นเลือดจะน้อยกว่า ส่วนน้ำมันจากต่างประเทศละกันน้ำมันพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันเมล็ดชาเมล็ดโหระพาต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะแนะนำให้เอาไปผัดหรือต้มเส้นต่างๆคือน้ำมันพวกนี้เนี่ยจะเป็นน้ำมันที่สกัดเย็นหรือว่า มักจะเป็นน้ำมันที่ไม่ทนความร้อนมากๆเลยหมายถึงว่านิดนึงก็คือไหม้แล้วนะครับคือน้ำมันมะกอกเนี่ยจะมีแค่บางประเภทถ้าเขาเขียนว่า cooking oil หรือว่าสามารถเอาไปผัดได้ถึงจะเอาไปผัดน้ำมันมะกอกที่เข้มสุดเนี่ยคือน้ำมันมะกอกที่มีสาร น้ำยางในเนื้อมะกอกก็ใช้คำนี้ละกันง่ายๆมีอยู่เยอะซึ่งมันค่อนข้างดีแต่ข้อเสียคือมันไม่ทนความร้อนเลย แนะนำให้เอาไปทำเป็นน้ำสลัดหรือว่าเอาไปต้มเส้นแล้วเอาจะคลุกให้มันแบบไม่ติดกันเนี้ยอันนี้โอเคกว่าแต่ถ้าเป็นพวกแบบ virgin หรือว่า extra light ก็คือสกัด ยางจากเนื้อมะกอกออกไปแล้วเนี่ยกลิ่นมันก็จะเบาลงทนความร้อนได้มากขึ้นแต่ว่าสารที่อยู่ในเนื้อมะกอกมันก็จะน้อยลง แต่ก็คือว่าเราอย่างงกว่าจะเอาสารในเนื้อมะกอกแต่เอาน้ำมัน extra virgin ไปผัดหรือเอาไปทอดเนี่ยสารก่อมะเร็งจะเยอะกว่า ดังนั้นก็คือว่าเลือกใช้น้ำมันให้มันเหมาะสมด้วยแต่ถ้ารู้สึกว่าราคาไม่ happy ก็น้ำมันธรรมดาก็พอแล้วเพราะว่าเราใช้แค่ไม่ติดกระทะเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เราก็มาดูเรื่องของเครื่องปรุงบ้างเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยมีเครื่องปรุง สูตรเด็ดเคล็ดลับเยอะมากซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำปลาต่างๆค่อนข้างเยอะคราวนี้ประเด็นหลักๆในเรื่องของเครื่องปรุงเลยก็คืออันดับแรกคือเรื่องของโซเดียมหรือความเค็มคราวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของความอ้วนและเรื่องของความเค็มเนี่ย ก็คือเมื่อรับประทานอาหารเค็มมากๆนะครับอีกอย่างที่ห่วงเรื่องของความดันโลหิตสูง ซึ่งจะเหนี่ยวนำให้เกิดโรคไตตามมาคือด้วยความว่าเค็มเนี่ยมันไม่ได้ไปทำลายเนื้อไตแต่ความดันที่สูงขึ้น ต่างหากที่ทำให้ไตเสื่อมสภาพลงซึ่งความเค็มในอาหารเนี่ยมันทำให้ความดันขึ้นได้ค่อนข้างง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องปรุงแต่ละประเภทเนี่ย ความเค็มมันจะไม่เท่ากันแต่ว่าอันดับแรกอันนี้ต้องให้ทุกคนจำไว้ก่อนเลยว่าปกติเนี่ยเราแนะนำให้ ประชาชนสุขภาพดีทั่วไปรับประทาน ความเค็มได้ไม่เกินเกลือ1ช้อนชาต่อวัน อันนี้นะเป็นเกลือก่อนนะครับคือเกลือเนี่ยถือว่าเค็มสุดแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าพอมันกลายเป็นซอสหอยนางรมซอสเห็ดหอมน้ำปลา ซีอิ๊วขาวต่างๆซอสถั่วเหลืองต่างๆความเค็มนั้นไม่ได้เค็มแหลมเหมือนเกลือมันถูกเอาไปเจือจางเอาไปผ่านกระบวนการดังนั้นเนี่ยความเค็มมันจะ คือพูดง่ายๆว่ามันใช้วัดกันไม่ได้คราวนี้เนี่ยมันจะมีตัวเลขหนึ่งก็คือปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุงแต่ละชนิดเกลือ1ช้อนชาเนี่ยโซเดียมประมาณ 2,200 ถึง 2,400 มิลลิกรัมซึ่งถ้าบอกอย่างนี้ทุกคนจะบอกว่าแล้วจะดูยังไงถูกไหมครับคราวนี้เนี่ยหยิบมาอันนึงสมมุติว่า ก่อนที่เราจะ ซื้อของกลับบ้านให้ทุกคนดูที่ฉลากโภชนาการก่อนอันนี้จะบอกได้ฉลากโภชนาการอันนี้สำคัญมากอันดับแรกที่ต้องดูเลยก็คือว่าดูก่อนว่า1หน่วยบริโภค คือเท่าไหร่1หน่วยบริโภคเนี่ยคือปริมาณที่เขา แนะนำปริมาณที่เขาใช้ในการคำนวณสารอาหารทั้งหมด สมมุติว่าเราบอกว่าอ่ะขวดตรงนี้เขียนโซเดียมคือบางคนไม่อ่านว่า หน่วยบริโภคเท่าไหร่กระโดดไปอ่านโซเดียมเลยบอกว่าขวดนี้โซเดียม470ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าหน่วยบริโภคเนี่ยคือขวดนี้
1 ช้อนโต๊ะ
470 มิลลิกรัมเนี่ยต่อ1ช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะ
ไม่ได้แปลว่าเทหมดขวดนี้แค่470อันนี้ยังไงก็เกินแน่ๆ
อ๋อ 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะมีโซเดียม470มิลลิกรัมดังนั้นถ้าใส่เยอะมากๆก็จะเยอะดังนั้นก็พยายามเลือกเครื่องปรุงที่ปริมาณโซเดียมต่อ1หน่วยเนี่ย
สมมุติ
น้อยๆหน่อย ที่สำคัญเนี่ยเวลาทำกับข้าวแนะนำเลยว่าอย่าเท
ใส่ช้อน
อย่าแบบเปิดป๊าบไปอย่างเงี้ยน้ำมันก็เหมือนกันครับบางคนแบบ เข้าใจเหมือนกันทำกับข้าวเหมือนกันจะรู้ว่าเปิดตั้งกระทะแล้วเทเนี่ยมันชินมือเราแต่ว่าในขณะเดียวกันใช้ช้อนตักมันคุมง่ายกว่าเพราะบางทีเราเผลออุ๊ยเค็มไปตัดน้ำตาลเอาหวานไปตัดเค็มสู้อีกแล้วดังนั้นถ้าตวงไว้
ใช่ เออใช่อันนี้จริง
คืออย่างพวก
ใช่
ของเหลวเนี่ยตวงอาจจะยากแต่พวกผงปรุงรสน้ำตาล ตวงอันนี้ชัวร์กว่าแล้วค่อยๆชิมอันนี้แนะนำมากกว่านะครับส่วนน้ำหรือและที่สำคัญก็คือว่าบางบ้านทำกับข้าวเสร็จแล้วโอเครสชาติใช้ได้จะมีน้ำปลาพริกตั้งอยู่บนโต๊ะ
อืม
จะมีซีอิ๊วขาวตั้งอยู่ตรงกลาง
ชอบทำ
ถ้าบ้านไหนเป็นแบบนั้นเนี่ยแนะนำเรื่องแรกเลยคือปรุงอาหารเหมือนเดิมแต่เอาเครื่องปรุงตรงโต๊ะออกไปก่อน
อ๋ออืม
ค่อยๆปรับนะครับไม่แนะนำให้แบบวันนี้กินรสจัด กินต้มยำมาตลอดชีวิตวันนี้ดูแลสุขภาพกินต้มจืดเลยอันนี้ ไม่ได้แน่ๆก็เหมือนลดน้ำหนักมันก็จะโยโย่กลับไปได้เหมือนกันดังนั้นค่อยๆเปลี่ยนนะครับหรือว่าถ้าใครที่มีพฤติกรรมในการรับประทานข้าวนอกบ้านเราต้องตักน้ำปลาพริก มาราดหรือบางคนบอกว่าไม่เป็นไรเราตักแต่พริกเราไม่ได้ตักน้ำปลาเชื่อเลยว่าไม่มีใครสามารถ เจียดจนน้ำปลามันหมดได้มันก็จะมีความเค็มอยู่บ้างอยู่ดีนะครับก็ตัดตรงนี้ออกไปก่อนก็ได้ความเค็มก็ลดลงได้เหมือนกันนะครับก็
อืม พริกก็เค็ม
มีแค่นี้เดี๋ยวอีกนิดนึงพาไปดูพวกอาหารประเภทอาหารกระป๋องว่า
โอ้
บางทีเราต้องเลือกยังไงบางทีของสดเราไม่ได้ซื้อบ่อยเราไปทานของกระป๋องบ้างก็ดูว่าเลือกยังไงดูยังไงให้ดีต่อสุขภาพนะครับ
ใช่ใช่
โอเค สุดท้ายนี้ก็คือจะเป็นส่วนของอาหารกระป๋องหรืออาหารสำเร็จรูปนะครับว่าถ้าเลือกซื้อกลับบ้านเนี่ยอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็เคยบอกไปแล้วว่าถ้าเป็นปลาทูน่าเนี่ยอันนี้อันแรกละกันใกล้มือสุดก็พยายามเลือกที่เป็นในน้ำแร่เพราะว่าถ้าเป็นในน้ำมันหรือน้ำเกลือเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นะครับคือถ้า เอาไปทำพวก แซนด์วิชจะเอาไปคลุกน้ำสลัดใช่ไหมครับก็ไม่แนะนำให้ซื้อที่เป็นคลุกสำเร็จไปแล้วคือแนะนำให้ซื้อแบบนี้แล้วไปซื้อน้ำสลัดแบบไขมันต่ำมาผสมเอง
ค่ะ
จะได้สุขภาพมากกว่านะครับคราวนี้ในอาหารกระป๋องมีอะไรน่ากังวลบ้างก็อย่างที่บอกไป1ความเค็มพูดง่ายๆว่าในทุกครั้งในการถนอมอาหารเนี่ยการเติมโซเดียมเข้าไปมันทำให้อาหารเนี่ยอายุ ยาวขึ้น
ยาวยาว
ดังนั้นก็ ทานเท่าที่จำเป็นและการใช้คำนี้นะครับหรือว่าบางเมนูยำปลากระป๋องหรือว่าปลาทูน่านานๆเอาไปทานทีเนี้ยโอเคสุดท้ายแล้วอยากให้แนะนำให้ไปเลือกอาหารสดมาทำอาหารมากกว่าส่วนวิธีการดูก็ง่ายๆครับอย่างที่เราเคยรู้มาแล้วว่ากระป๋องไม่บุบไม่บวมดูวันหมดอายุอันนี้สำคัญนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพวก เมนูสำเร็จรูปในกระป๋องเนี่ย
อย่าง
เราไปทำเองน่าจะดีกว่า
อันนี้เคยค่ะ
ส่วนถ้าเป็นปลากระป๋องก็ ทางด้านนั้นนะครับแต่นี้ปลากระป๋องเนี่ยอะไรก็ได้แมคเคอเรล ซาดีนได้หมดเลย กระป๋องอันสุดท้ายก็คือพวกผักดอง
ค่ะ
ต่างๆนะครับคือเชื่อว่าเราอยู่เมืองไทยผักสดเราค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ถ้าเป็นอาหาร หมักดองเนี่ยเอาไว้ทาน เป็นโอกาสละกันเช่นผักกาดดองก็คือเราจะเอาไปยำเกี๊ยมฉ่ายกับข้าวต้มอันนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกผักกระป๋องแบบ ถั่วลิสงแครอทกระป๋องอะไรต่างๆเนี่ย แนะนำไม่ทานสดดีกว่าเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านการถนอมอาหารแล้วเนี่ยวิตามินและแร่ธาตุมันจะสูญเสียไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันคือเราจะได้ประโยชน์จากใยอาหารนะครับแต่ว่าแร่ธาตุเราจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็คือเน้นทานผักสด แล้วมาปรุงประกอบอันนี้จะชัวร์กว่านะครับ
ฟังโค้ชเอิร์ธแนะนำผู้เข้าร่วมพิชิตภารกิจ Fit and Firm กันว่าต้องเลือกซื้อวัตถุดิบกันอย่างไรให้ได้คุณภาพแล้วก็สุขภาพดีแล้วนะคะ ช่วงหน้าพักกันครู่เดียวค่ะเรามีโจทย์ให้ผู้เข้าร่วมพิชิตภารกิจทำกันในวันนี้สักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ มาในช่วงนี้ผู้พิชิตภารกิจของเราได้รับความรู้ไปอย่างเต็มเปี่ยมแล้วใช่ไหมคะโค้ชเอิร์ธว่าจะต้องซื้อของสดยังไงซื้อเครื่องปรุงอะไรยังไงนะคะ
ใช่ครับ
เรามีโจทย์ให้ทุกๆท่านทำกันค่ะแต่ เรามีงบประมาณให้ ท่านละ 300 บาท <laughs> สำหรับมื้อนี้
มื้อหนึ่งอ่ะมื้อหนึ่ง
1 มื้อ
อ่ะได้เยอะนะครับทำได้เยอะ
300 บาทนี่จริงๆจริงๆทานคนเดียวเยอะไปด้วยใช่ไหม
ทำให้ทางบ้านเลยละกัน <chuckles>
300 บาทนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมพิชิตภารกิจแต่ละท่านค่ะ ฟังคำแนะนำจากโค้ชเอิร์ธไปแล้ว ไปดูกันนะคะว่าจะช็อปอะไรกันบ้าง แล้วก็ไปทำเมนูที่ตัวเองคิดว่า
ดีต่อสุขภาพ
ดีที่สุด <laughs> เพื่อส่งให้โค้ชเอิร์ธตรวจ
ใช่ส่งเป็นการบ้านใช่ครับส่งการบ้าน
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ ไปขอให้มีความสุขกันในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ 300 เยอะมากเลยนะคะ 300 เยอะมากเลยนะคะเอาละค่ะ ไปดูกันนะคะ ห้ามเกินด้วยนะคะ ขาดได้ค่ะ เหลือทอนได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องจ่ายเกิน ไม่ต้องจ่ายเกินนะคะ ไม่ใช่แบบโอ้โหอยากจะซื้อของแบบพรีเมียมกว่า 300 แล้วก็ต้องจ่ายเพิ่มอะไรเงี้ยไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ พยายามอยู่ในเมนูที่ 300 พอไหมโค้ชเอิร์ธ
พอครับจริงๆทำ300นี่เออว่าทำได้แบบหม้อใหญ่เลย
หม้อใหญ่
ใช่ ถือว่าทำให้กับที่บ้านใช่ครับ
เอาละค่ะ ตามไปดูนะคะว่าผู้พิชิตภารกิจของเราจะไปเลือกซื้ออะไร โดยมีโค้ชเอิร์ธคอยจับตาอย่างใกล้ชิดไปดูกันเลยค่ะ
<chuckles>
เป็นยังไงบ้างคะมาเวิร์กช็อปกับสถานที่แบบนี้ก็ได้ประโยชน์นะโค้ชนะ
ใช่ครับทุกคนจะได้จับต้องได้มากขึ้นบางทีเราฟังแต่คำแนะนำเนี่ยบางทีเลือกของยากอันนี้พามาดูของจริงเลยน่าจะเอาไปใช้ได้ง่ายกว่า
แล้วพอต่อไปเนี่ยพอเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตปุ๊บจะเห็นหน้าโค้ชเอิร์ธลอยมา
ใช่ เอาไว้แปะข้างหน้า <chuckles>
อุ๊ยอันนี้ซื้อได้อันนี้ซื้อไม่ได้หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ จะมีเขาเรียกว่ามีความฉุกคิดมากยิ่งขึ้นเวลาซื้อของบางทีอันนี้เราอยากทานแต่เรารู้ว่าโอเคมันอาจจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไรแล้วก็นานๆซื้อทีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะดีมากขึ้น
ค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็จะได้รับความรู้และคำแนะนำดีๆจากโค้ชเอิร์ธไปด้วยผ่านทางรายการของเรานะคะและทั้งหมดนี้ก็คือภารกิจ Fit and Firm ส่งท้ายปีเก่าก้าวสู่ปีใหม่สดใสสุขภาพดีค่ะวันนี้โค้ชเอิร์ธและดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ